กลับมานั่งเล่นที่สวนดีป่ะ ดูในสวนสาธารณะ AER
โด
เดียวทุก ร้านส่วนใหญ่จะเป็น เขาให้ไปแล้วเหรอ
ได้เหรอ
ไม่รู้ก็เดินก็เดิน
เออ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Wiesbaden นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินเล่นกัน เป็นเมืองใหญ่มากเลย เราอยากอยู่เมืองแบบนี้บ้าง แบบน่ากิน เอามาแค่คุกกี้3 ชิ้น
เอาเค้กที่ทำมา
โอเค เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกัน ระหว่างเดินทางไปด้วย เราไป list คำถามมาแล้ว อันนี้แบมนะคะ
อะไรนะ
อันนี้แบมนะคะ
สวัสดี
ม
เอออันนี้สีวยอ่ะ
คนถาม ถ่ายก่อน เป็นคำถามจากชาวช่องถามว่า มาที่เยอรมันได้ยังไง ให้แบมตอบก่อน
มาได้ยังไง บินมาไง
<laughs> ว่า
มากับโครงการเอเจนซี่
มากับเอเจนซี่นะคะ เรามาโครงการเดียวกัน
ใช่
นั่นแหละค่ะ สรุปก็คือเรามากับเอเจนซี่นะคะ แล้วก็มีถามว่ามาทำอะไรที่นี่
ตอนนี้หลงมาเดินเล่น
ไม่ใช่บอกว่า
จะไปโบสถ์
มาเยอรมันเนี่ยมาทำอะไรที่นี่
มาเป็นแรงงานต่างด้าว
<laughs>
มาทำงานให้เขา
แล้วเราไม่ทำที่ไทยเหรอ
อู้ ที่ไทยเหรอ ที่ไทยเหนื่อยอ่ะได้เงินน้อยด้วย
ก็คือเรามาเป็นพยาบาลนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เป็นพยาบาล
เป็น
อารมณ์เป็นผู้ช่วย
กำลังเทียบวุฒิใช่เป็นผู้ช่วยแต่ว่าทำงานพยาบาล
ใช่ ก็อยู่ระหว่างการเทียบวุฒิแล้วก็สอบภาษานะคะ
อืม
ให้รีวิว คนที่ทำงาน
คนที่ทำงานเหรอ
เออ
อ๋อเพื่อน ไม่ใช่คนไทยใช่ไหม
คนดอย เออ
คนดอยก็ขี้เกียจทำงาน
<laughs>
ชอบอู้
รถมันออกมาแล้ว
ดูดบุหรี่ทุก ทุกๆครึ่งชั่วโมง
ก็คือที่นี่เขาจะสูบบุหรี่กันได้คนก็เลยสูบบุหรี่กันฉ่ำเลย ฉ่ำแบบฉ่ำมาก แต่ว่าวอร์ดที่เราอยู่ตรงที่เราอยู่คือเราเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีแบบดีมากไม่สูบบุหรี่ไม่อะไรก็แบบขยันทำงานอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไร
ส่วนใหญ่ต่างชาติอ่ะ ที่ไม่ใช่เยอรมันอ่ะจะไม่ค่อยสูบ
อืมใช่
ถ้าเป็นคนเยอรมันแท้ๆอ่ะเขาจะสูบกัน
แล้วแบบบุหรี่มันไม่ผิดกฎหมายอยากสูบตรงไหนก็สูบเลย
อืม
เออประมาณนั้นแล้วก็ แฟนได้อยู่วอร์ดเลย
ตอนนี้เหรอ
ใช่
ได้ไป train ที่วอร์ด neuro 3 เดือน วอร์ดจริงๆอยู่สันวอร์ดสัน
ก็คือจะได้ทำต่อกันส่วนของเราอยู่ที่อารมณ์
อืม
PACU ที่เป็นแบบคนไข้หลัง post op นะคะ แล้วก็คนไข้จะอยู่ประมาณแบบ observe ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วแต่แล้วก็ถ้าดีทุกอย่างดีก็ย้ายออกไป ส่งไปบอร์ดส่งกลับคืนอะไรเงี้ย โอ้ยเมืองสวยอ่ะ
อืม
อยากจะมาอยู่เมืองแบบนี้
ดีค่ะ
คำถามต่อไป
ไปบ้านนอก
ชีวิตการทำงานที่นั่นเป็นยังไงบ้างต่างจากไทยไหม
ต่าง
ต่างยังไง
ต่างแบบว่า คนไข้ ไม่ได้เยอะไม่รู้ดิจริงคือจริงๆก็รีวิวไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่ได้อยู่วอร์ดมาก่อน แต่รู้สึกว่า คนไข้กับพยาบาลมัน งานไม่หนักเกินไปอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออ
รู้สึกว่า มันคือด้วยความที่ตอนที่อยู่เนี่ยไม่ได้อยู่วอร์ดไงก็เลยไม่รู้ว่าแบบที่วอร์ดจะหนักไหมอะไรยังไงแต่ว่า อันที่ทำอยู่อ่ะก็คือดูแบบสบายมากแค่ record vital sign อย่างเดียวแล้วก็ให้ยาแก้ปวด
อืม
จบ
ถ้าเป็นของฉันก็เวรเช้าก็จะ bed bath แล้วก็ vital sign ให้ยากินข้าว แล้วก็ เตรียมคนไข้แบบจะแคงตัวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนไข้แบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
มันดูไม่ค่อยมีอะไรเนาะใช่ไหม
เออ ไม่มีอะไร
เป็นงาน routine แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำอะไร
เอกสารก็ไม่มี
เออมันอาจจะง่ายตรงที่เอกสารไม่มีด้วยหรือเปล่า
ทำแค่ในคอม nurse note ก็ทำในคอมออเดอร์ก็ดูในคอม
ใช่แต่ว่าตอนที่อยู่ที่ไทยก็คือ nurse note กว่าจะได้เขียน คือแบบยุ่งทั้งวันมาเขียนปลายเวรอะไรเงี้ย
ที่นี่ nurse note เขียนแค่ประมาณ สามประโยคเอ้ยเออ
เออ
สามสี่ประโยคสี่ประโยคก็เยอะแล้วนะ บางเวรเวรดึกอะเขียนแค่ประโยคเดียวเอง
<laughs> เขียนว่าคนไข้นอนหลับได้
เออ
ประมาณนั้นที่เคยเห็นเขาเขียนนะ
ไวมากส่งเวรก็แป๊บเดียว
อ๋อใช่แล้วก็เรื่องส่งเวรที่ไทยคือส่งเวรเป็นชั่วโมง2
15 นาที
ชั่วโมงแบบโอ้โหโคตรนานอะไรเงี้ย กว่าจะได้กลับบ้านแต่อยู่นี่คือมันเป็นเวรที่เป็นคาบเขาเรียกว่าอะไรคาบเกี่ยวกันเหรอ
อื
เป็นคาบเกี่ยวกันแล้วก็ เราก็เลยจะแบบ เหมือนคนเวรดึกสมมติเวรบ่ายกับเวรดึกเนาะเวรบ่ายไอ้ยเวรดึกเขาก็ จะมาก่อนสักประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้แล้วก็ส่งเวรให้เสร็จส่งเวรเสร็จถ้าเราเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านได้เลยอะไรเงี้ย
ชั่วโมง ตามกันเถอะ
แล้วก็ มีอีกก็คือถ้าแบบว่า เราส่งเวรเสร็จแล้วเรากลับบ้านได้เลยใช่ป่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าวันนั้นเรายุ่งมากเราแบบเรากลับช้าเงี้ยอุ้ยไอ แล้วต่อเรื่องส่งเวร ถือว่าเวรต่อไปเข้ามาแล้วเราก็ส่งเลยแล้วเราก็ สามารถกลับบ้านได้เลยหรือว่าถ้าเรายุ่งใช่ป่ะแล้วก็ถ้าเราติ๊กบัตรช้ามันก็จะนับเป็นชั่วโมงการทำงานไปหมดเลยแล้วก็แบบเอาไปคำนวณเป็นเงินได้อะไรเงี้ย
เอาเหรอ
ใช่
ฉันเลิกงานตรงเวลาเลย
ของฉันนะบางทีมันคือออกจากบอร์ดอะตรงเวลาแต่เราต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปอะไรเงี้ยมันก็จะเหลื่อมไปประมาณแบบ5 นาที10 นาทีมันก็สะสมไปเรื่อยๆเงี้ย
ไม่มีตืดบัตรด้วย
หรอ พอฉันติ๊กบัตรเว้ยแล้วก็จะแบบคิดเป็นเงินหมดเลยฉันอะเคยได้มาเกินมาประมาณแบบ แต่มันได้ไม่เยอะหรอกชั่วโมงละประมาณ3-4ออย อืม ก็เกินมาเดือนละ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเลย ได้มานิดหน่อย แต่ถ้าเราติ๊กออกก่อนก็คือเวลาเราขาดนะ วันอื่นเราก็ต้องอยู่ให้เกินอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีคำถามว่าตอนสมัครตอนที่มาเลือกวอร์ดได้ไหม
ไม่ได้
ตอนสัมภาษณ์เอาเขาไม่ให้แกเลือกหรอ ของฉันเขาให้เลือกเว้ยพอสัมภาษณ์เสร็จคือเหมือนตอนสัมภาษณ์เขาก็จะให้เราเขียนไปแหละว่าแบบเราอยากอยู่วอร์ดไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เขียนเขียนไปแล้วพอสุดท้ายก็เหมือนเราเลือกวอร์ดตอนนั้นแล้วพอเราถามแล้วเขาจะให้ถามคำถามใช่ไหมก็ถามว่าแบบเราน่าจะได้อยู่วอร์ดไหนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าจริงๆจะต้องได้อยู่ chest pain unit อะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาจริงมันเต็มไงก็เลยไม่ได้อยู่ตรงนั้น
อืม
ก็เลยได้ไปอยู่อีกที่หนึ่งได้อยู่ anes
ของฉันก็ เขาจัดให้เลย
เออ
บางคนแบบ อยากอยู่ER อย่างเงี้ย ก็ไม่ให้อยู่
อืม
เลือกไม่ได้แต่ว่า ถ้าหลังจาก ที่เราทำงานไปสักพักหนึ่งอะ เราก็สามารถที่จะ
น่าจะเปลี่ยนได้เออใช่
เลือกเองได้ หรือว่าย้ายเมืองจบ
ย้ายโรงพยาบาล
อืม
ไปที่โรงพยาบาลที่ได้เงินเยอะ
ได้ ทนไปก่อน
ๆเออ แล้วถ้าถามว่าแบบ ค่าตอบแทนถ้าเทียบกับที่ไทยดีกว่าไหม
เออ ก็ไม่ต่างกันมาก แต่ก็อาจจะมากกว่านิดหน่อย แต่ว่าชั่วโมงการทำงานน่ะน้อยกว่า
อืม
ก็คือทำงานสบายกว่า แต่เงินน่ะ ก็คือเท่ากับที่ไทยตอนที่ขึ้นเวรแบบ
หนักๆไง
หนักๆเลยอ่ะ
เออ แต่ว่าที่นี่ก็ดีกว่าไง
อืม
ใช่เป็นเหมือนกันที่แบบทำงานรู้สึกว่าทำงานน้อยกว่าแต่ได้เงิน เท่าๆกันอันนี้คือเงินเรายังไม่ได้เป็นพยาบาลจริงๆไงแต่คิดว่าถ้าเป็นพ่ยาบาลจริงๆอ่ะ
อืม ใช
เงินก็จะต้องเยอะกว่าอยู่แล้วใช่
เพิ่ม แล้วเขาก็ปรับเงินทุกปี
เออ
มีเงินโบนัสทุกปี
คิดว่าน่าจะดีกว่าคุ้มค่าที่น่าจะมา อยู่มั้ง ประมาณนั้น นี่เราเดินมาถึงพอดีเลยตอบคำถามหมดแล้ว
เช็คด้วยว่า
จะมีคนถามอีกว่าแบบมันมีไตเทียมไหม ที่โรงพยาบาลเราไม่มีนะคะแต่ว่าที่อื่นน่าจะมี
น่าจะเป็นโรงพยาบาลใหญ่ๆไหม
ใช่มันแล้วแต่โรงพยาบาลแต่ว่าคือมาจริงๆเราเลือกไม่ได้ไงก็เลยไม่แน่ใจอะ ว่าแบบมันมีหรือเปล่าอย่างเงี้ย ถ่ายสองคนเลย นี่เป็นตลาดนะคะเดี๋ยวเราจะแพนกล้องไปให้ดูแหละ จริงๆเราไม่ต้องเตรียมของมาก็ได้เนี่ย <laughs> มีของขาย สวย อันนี้เป็นบรรยากาศของเมืองนะคะคือน่าเดินเล่นมาก อยากกินไอติมเหรอ บรรยากาศคือดีมาก กินไอติมไหม นี่เรามาถึงโบสถ์แล้ว อันนี้เป็นโบสถ์ที่เราตั้งใจจะเดินมานะ มันสวยมากเลยมันก็แบบมีตลาดอยู่ตรงเนี้ย แบบเดินเข้าไปแล้วไปซื้อไอติม เปรี้ยว ร้านเนี่ย ดูชื่อร้าน
ไป
ไอซ์คาเฟ่เรียโทส และร้านพิซซ่า นี่เราถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็เห็นข้างหลังไกลๆ
Rhein-Main-Verkehrsverbundes. Wir wünschen Ihnen eine angenehme Fahrt.
อันนี้เราอยู่บนรถไฟนะคะเรา เมืองใหญ่มากเดี๋ยววันหลังมาใหม่ แต่ว่ารู้สึกว่าได้เดินแค่แป๊บเดียวเพราะว่า มันต้องหารถกลับอะเนาะเรามาไกล <laughs> เดี๋ยวไม่มีรถไฟกลับบ้าน ไปแล้วบ๊ายบาย
Nächster Halt, Wiesbaden.